สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านอม ชาแนลเจ้า วันนี้ป้านอมจะมาทำตำถั่วปลาร้านัวเจ้า ตำถั่วฟักยาวนะเจ้า ก็มีถั่วฟักยาวงามๆนะเจ้า ตำง่ายๆสไตล์ป้านอมเนาะ วัตถุดิบและเครื่องปรุงก็ตามนี้เลยนะเจ้า เอาพริกกระเทียมลงไปเจ้า ผงชูรสใส่ไปเลยเนาะ ตามด้วยถั่ว น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก แล้วก็น้ำปลา น้ำปลาร้าเจ้า มะเขือเทศ แล้วก็น้ำมะนาวเจ้า เอาแบบแซ่บๆเลยเนาะ อืม เอาละเจ้า อืม น้ำลายแตกแล้วเจ้า ตำถั่วใส่ปลาร้านัวๆ อืม น่ากินมาก ชิมก่อนเจ้า อืม แซ่บเจ้า เดี๋ยวไปตักใส่จานกันเลยเจ้า กินกับขนมเส้นนะเจ้านี่ มานะเจ้าเพื่อนๆ กินตำถั่วด้วยกันเจ้า กินกับขนมเส้น ข้าวปุ้น ขนมจีน อันเดียวกันนะเจ้า มาเจ้าเพื่อนๆ อืม ตำถั่วขนมเส้น มาเจ้า ปี้น้องทางใก้ทางไก๋ เหนือกลางอีสานใต้ ในประเทศและก็ต่างประเทศเจ้า มากิ๋นตวยกั๋นเน่อเจ้า ขอขอบคุณนะเจ้าตี้เข้ามาชม ฝากกดไลก์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อป้านอมตวยนะเจ้า แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า อืม น่ากิ๋น เดี๋ยวต้องใจ๊มือกิ๋นแล้วเนาะ มือล้างสะอาดแล้ว กิ๋นขนมเส้นถนัดมือดีเนาะ